มาเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันเถอะ เล่นเล่น คืนนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วยอีกคนนึงนะ นี่มึงไปชวนใครมาอีกแล้ววะน่ะ เฮ้ย แล้วทำไมตัวเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้อะ สวัสดี ฉันชื่อว่าสตีฟ คือว่าวันก่อนน่ะ ฉันโดนตัวอะไรบางอย่างกัดเข้า เลยทำให้ติดคำสาปมา โห คำสาปน่าจะแรงเหลี่ยมไปทั้งตัวเลย ก็เพราะแบบนี้ไง เลยจะให้มาลองถามผีดู เผื่อว่าจะรู้ว่าจะแก้คำสาปยังไง เอางั้นก็ได้ ขอเชิญดวงวิญญาณ ที่พอจะรู้วิธีการแก้คำสาปของไอ้สตีฟเข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด มาแล้วมาแล้ว เอาละสตีฟ ถามได้เลย คือว่า พวกนายอยู่กันแค่สองคนใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ให้ถามพวกกู หมายถึงให้ถามผีเว้ย โอ้งั้นก็ จะถามอะไรดีล่ะ เอางี้ พอจะมีวิธีรักษาคำสาปของสตีฟไหมครับ โห ไม่มีเลยเหรอเนี่ย แบบนี้ก็แย่สิ นี่นายต้องตัวเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอ เฮ้ย มันน่าจะมีวิธีปรุงยาหรือคาถาอะไรบ้างนะ ไม่มีเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย กล่อง โดนัท หมา แปลว่าอะไรอะ หรือว่าจะหมายถึงอุปกรณ์ที่ไว้ใช้แก้คำสาป ก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วมันอะไรวะเนี่ย กล่อง หมายถึงสตีฟงั้นเหรอ อ๋อ เพราะกล่องมันเหลี่ยมๆไง เลยเหมือนสตีฟ แล้วโดนัทล่ะ หมายถึงอะไร รูเหรอ ของหวาน โดนัทกับเลขหนึ่งคืออะไรวะ งงแล้ว หมายถึงว่าให้ฉันกินโดนัทหรือเปล่า จะว่าไปตอนนี้ฉันก็เริ่มหิวแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะหมายถึงอย่างอื่น เหมือนผีจะบอกอะไรเพิ่มว่ะ แบบนี้น่าจะหมายถึงเราสองคน วิ่งอย่างนั้นเหรอ ให้วิ่งแก้คำสาปเนี่ยนะ โอ้ย ดึกขนาดนี้ใครจะไปวิ่งเล่า นั่นสินั่นสิพวกนายไม่ต้องวิ่งไปไหนหรอก งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะวิ่งให้แล้วกันนะ เผื่อจะแก้คำสาปได้ ได้เลยได้เลย งั้นก็ขอจบพิธีเลยแล้วกัน ขอเชิญดวงวิญญาณ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผีไม่ยอมออกอีกแล้วเหรอ ขอเชิญดวงวิญญาณออกจากแก้ว เฮ้ย ไม่ออกเลยว่ะ ออกดิไอ้ผี คนไม่ได้ว่างทั้งคืนนะเว้ย เหมือนเขาจะให้เราวิ่งตอนนี้ให้ได้เลยว่ะ ไม่วิ่งไม่วิ่ง ออกออกออก สตีฟ แล้วก็หมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ สตีฟ นายไม่ได้โดนคำสาปทำให้ตัวเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม นายตัวเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ที่ตัวเหลี่ยมๆแบบนี้ไม่ใช่คำสาปหรอ แล้วมึงไปโดนคำสาปอะไรมาเนี่ย หมา ที่นายบอกว่านายไปโดนตัวอะไรกัดมา คือโดนหมากัดมาใช่ไหม มันไม่ใช่แค่หมาธรรมดาหรอกนะ แต่ว่า มันคือมนุษย์หมาป่านะ เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ฉันถูกกัดนะ แล้วทุกๆพระจันทร์เต็มดวง ฉันก็จะกลายร่าง แล้วมันก็จะหิวมากๆ การจะหาอาหารก็ยากซะเหลือเกิน ฉันเลยคิดว่าถ้าหลอกเด็กโง่ๆสัก2 คนมากินในที่ลับตา คงจะไม่มีใครจับได้ เวรแล้วต้องจบพิธีกันตอนนี้เลย สายไปซะแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้พระจันทร์ขึ้นแล้ว พวกแกต้องเป็นอาหารของฉัน ตายแน่งานนี้ มาให้จับกินซะดีๆ เน่ เน่ไอ้หนู สลบไปยังเนี้ย ลุงบอกว่าให้พวกเองสองคนรีบวิ่งไปต้องนานแล้ว ทำไมเซ่อซ่ากันจังฮะ นี่คุณผีเข้าสิงร่างหมาป่าอยู่หรอครับเนี่ย ก็แง่สิ ถ้ายังไม่จบพิธี แล้วใครชักมือออกเป็นคนแรก ผีมันจะเข้าไปสิงได้ นี่ลุงก็ใบ้มาต้องนานแล้ว ว่าวงกลมวงกลม กับเนี้ยสีเหลือง ชัดๆเลยว่ามันคือพระจันทร์ ทำไมไม่เข้าใจ แล้วนี่ก็พูดตรงๆเลยว่าหมา ทำไมไม่รู้ ปล่อยให้ถูกกินซะดีไหมเนี่ย พวกผมขอโทษด้วยครับ แล้วจะทำยังไงกับมนุษย์หมาป่านี้ดีครับ ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวลุงจะพามันไปมอบตัวกับตำรวจ งั้นก็รบกวนด้วยนะครับ ไอ้สมศักดิ์มาเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันเร็ว ทำไมคืนนี้ชวนกูเล่นแปลกๆ เพราะว่าคืนนี้มีแขก VIP ไงเล่า ใครวะ สวัสดีเจ้าหนู ฉันชื่อกริฟฟิน มอมมี่งั้นเหรอ ไม่ใช่ ฉันเป็นมนุษย์ เพียงแต่ว่าฉันดื่มน้ำยาล่องหนสูตรเข้มข้นเข้าไปนะ่ะ มันคงจะออกฤทธิ์อีกสัก 2-3 อาทิตย์ เลยจะมาให้พวกผมช่วยหาวิธีรักษาล่ะครับ เปล่าเปล่าไอ้ที่ฉันเป็นอยู่เนี่ย พอน้ำยาหมดฤทธิ์มันก็หายแล้ว แต่ว่าที่ฉันมาวันนี้เพื่อจะถามว่าเมียของฉันหายตัวไปไหนน่ะ แฟนคุณน้าหายตัวไปงั้นเหรอครับ ใช่ คือว่าก่อนหน้านี้ฉันทะเลาะกับเธอหนักมาก เธอเอาแต่บ่นไม่หยุด จนฉันทนไม่ไหว เลยดื่มน้ำยาล่องหนเข้าไป แล้วหนีออกจากบ้าน แต่ว่าพอฉันคิดได้ ฉันก็เลยกลับบ้าน แต่ว่าเธอไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าย้ายไปอยู่ไหนเหมือนกัน แย่เลยนะครับ ได้ลองโทรหาหรือติดต่อบ้างไหมครับ ฉันพยายามหมดแล้ว แต่ว่าเธอคงจะโกรธฉันมาก ไม่ยอมรับโทรศัพท์ฉันเลย งั้นก็ตามที่เราตกลงกันไว้ คุณน้าจะจ่ายค่าจ้างให้เรา ถ้าเราหาที่อยู่ของภรรยาของเขาได้ ขอเชิญดวงวิญญาณ สุดยอดนักสืบเข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด มาแล้วดวงวิญญาณนักสืบ เอาเลยครับผู้ว่าจ้าง ลองถามดูเลย คือว่า ตอนนี้ภรรยาของฉัน เธออยู่ไหนนะ ทำไมแก้ววนแบบนี้ล่ะ กำลังสืบอยู่ละมั้ง นี่มันก็นานมากแล้วนะ หรือว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ รอสักแป๊บนะครับ ถามตรงๆเลย เธอตายไปหรือยัง เฮ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ตายครับ ไม่ตายแน่นอน แฟนคุณน้ายังอยู่ โล่งอกไปที หรือว่ามีผัวใหม่ไปแล้ว เฮ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่มีครับไม่มี แฟนคุณน้ายังไม่มีแฟนใหม่ครับ มึงตั้งคำถามดีๆหน่อยดิวะ ก็ดูเหมือนว่า ผีไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน งั้นถามแบบนี้ เธอจะกลับมาหาฉันไหม กลับมาครับคุณน้า จริงเหรอ ดีจัง แล้วมันเมื่อไหร่ คืออะไรเนี่ย ศูนย์เหรอ หมายถึงอะไรอะ 0 วันเหรอ งั้นก็ต้องกลับมาแล้วดิ 3 2 1 0 หมายถึงว่า 3,210 วันปะวะ เอ้ย นานขนาดนั้นเลยเหรอ หรือจะหมายถึงวันที่ 32 เดือน 10 หรือว่าจะเป็นปี 3,210 นี่อีกเป็นพันปีเลยแล้วเนี่ยกว่าเมียจะกลับมาน่ะ ก็ยังไม่รู้นะว่า 3210 มันแปลว่าอะไร ไม่เป็นไร ขอแค่รู้ว่าเธอจะกลับมา ฉันก็สบายใจแล้ว จะให้รอนานแค่ไหน ฉันก็จะรอ ขอบใจมากนะเจ้าหนู นี่เงินค่าเสียเวลาของพวกเธอ ขอบคุณมากเลยครับ งั้นผมจะจบพิธีให้เลย ขอเชิญดวงวิญญาณสุดยอดนักสืบออกจากแก้วใบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกไหม เหมือนมีใครเอามือมาแตะที่แก้วเพิ่มเลย ใช่ ฉันเองก็รู้สึก คิดกันไปเองแล้ว เรามีกันแค่3คน ไม่มีใครเพิ่ม แต่จริงๆนะมึง รู้สึกได้เลย มีคนนั่งอยู่ข้างๆกู อย่าบอกนะว่า ตอนนี้มีผีมานั่งข้างๆกูนะ ถ้าอยากรู้ก็ถามผีนักสืบไปเลยดิ ตอนนี้มีผีมานั่งเล่นกับเราด้วยหรือเปล่า ไม่มีเห็นไหม แล้ว มีคนอื่นมาเล่นเพิ่มนอกจากเรา3คนไหมครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย บอกแล้วว่ากูรู้สึกจริงๆหรือว่า จะเป็นเธอ ใช่เธอใช่ไหม แล้วทำไมถึงล่องหนไปอีกคนนึงล่ะ
ก็เธอหนีออกจากบ้านไปตั้งหลายวัน พอฉันเห็นเธอกลับบ้านมา ฉันเลยดื่มยานั้นเข้าไป เผื่อว่าเธอจะได้เข้าใจความรู้สึกเป็นห่วงแบบที่ฉันเป็นบ้าง
โธ่ที่รัก ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าทำแบบนี้ลงไปเลย ขอโทษจริงๆ ฉันสัญญาว่าจะไม่หนีไปไหนจากเธออีกแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะนะ ดีใจจังเลยนะ คุณน้าเขาได้เจอแฟนแล้ว ขอเชิญดวงวิญญาณสุดยอดนักสืบออกจากแก้วใบนี้ ว่าแต่เงินค่าจ้างเราจะแบ่งกันใช่ไหม น้ำยาล่องหน มึง คืนนี้เล่นผีถ้วยแก้วกัน ชวนกูแบบนี้แสดงว่ามีแขกอีกแล้วใช่ไหม ใช่ แขกมึงนี่ครั้งที่แล้วก็มนุษย์หมาป่า ครั้งนี้ขอไม่อันตรายนะ ครั้งนี้ไม่อันตรายแน่นอน มาเร็ว ออกมาได้เลย นี่มึงเรียกว่าไม่อันตรายเหรอวะเนี่ย แม่งหนักกว่าเดิมอีก มึงไปพาซอมบี้มาทำไม ใจเย็นๆ มึงจำได้ไหม วิชาซอมบี้วิทยา ครูบอกว่าซอมบี้ที่แพร่เชื้อได้ จะมีสีเทาหรือไม่ก็สีเขียว ไอ้นี่ตัวเขียวมาเลย ใช่ใช่แต่ว่าซอมบี้ที่ถูกหมอผีปลุกขึ้นมา จะมีสีเขียวที่สดใส มึงแน่ใจเหรอวะ ไม่รู้แหละ กูหยิบไม้ไว้ก่อน เผื่อไว้ฟาดหัวแม่ง ใจเย็นๆ เขาไม่มีทางกัดเรา เพราะว่านี่คือซอมบี้ที่ถูกสร้างขึ้นมา และถึงจะกัด ยังไงเราก็ไม่ติดเชื้อ ประเด็นคือมึงจะเอามันมาทำไม มึงจำได้ไหม ซอมบี้ที่ถูกหมอผีสร้างขึ้นมา ดวงวิญญาณจะไม่สามารถไปสู่สุคติ หากยังทำภารกิจไม่สำเร็จ แล้วไง ก็นี่ไง เราจะเชิญดวงวิญญาณของเขาเข้ามาในแก้ว แล้วถามว่าเขาต้องการอะไร จะได้ช่วยดวงวิญญาณของเขาได้ แต่กูจำได้ว่าซอมบี้แบบนี้ แค่เอาเกลือยัดปากก็จัดการได้แล้วนี่ เราจะเสียเวลากับมันไปทำไม แต่ว่ากูเห็นเขาเดินวนอยู่กับที่มา3 วันแล้วนะ ต้องมีใครสักคนส่งเขามาทำอะไรสักอย่าง เอางั้นก็ได้ มาลองดูกัน ขอเชิญดวงวิญญาณซอมบี้ตัวนี้ เข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด ดูเหมือนจะเข้าแล้วนะ คุณซอมครับ นี่คุณซอมหรือเปล่า คุณซอมยืนทำอะไรอยู่แบบนั้นต้อง3 วันครับ หูฟังคุณหมอกับกะโหลก อุปกรณ์ของหมอกับความตาย น่าจะหมอผี ยืนรอหมอผีงั้นเหรอครับ หมอผีคนนั้นอาจจะให้ยืนเฝ้าอะไรสักอย่างละมั้ง ไม่ใช่แฮะ แค่ยืนรอหมอผีงั้นเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นกับหมอผีคนนั้น ประตูกับเลข7มึงว่าคืออะไรวะ ประตูเซเว่นปะวะ ใช่เหรอวะ ประตู 1 ประตู 3 5 ประตู 2 คืออะไรวะเนี่ย มันคือประตูมิติ หมอผีคนนั้นจะต้องหายตัวเข้าไปในประตูมิติ ใช่ด้วย งั้นก็แย่เลยนะครับคุณซอม เพราะว่าถ้าเกิดหมอผีคนนั้นผ่านประตูมิติไปแล้ว พวกผมคงช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ เรื่องราวอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้ประตูมิติเปิดออก แล้วหมอผีคนนั้นก็ถูกดูดไปอยู่มิติอื่น หรือไม่ก็ซอมบี้ตัวนี้ถูกดูดเข้ามาอยู่ในมิติของเรา ไม่ใช่แฮะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับหมอผีคนนั้นกันแน่ หุ่นยนต์ เกม หมอ ผี ประตู หุ่นยนต์ที่เล่นเกม พาหมอผีเข้าประตูมิติไปงั้นหรอ มึงว่ามันคุ้นๆเปล่าวะ หุ่นยนต์ที่เล่นเกม แล้วยังเกี่ยวกับการหายตัวไปของคน เหมือนกับนักทำเกมกระดานพิศวง เน่ ไอ้ซอม หุ่นยนต์ตัวนั้นเป็นตาลุงหัวล้าน ใส่ชุดสีน้ำตาลหรือเปล่า ไม่ใช่ จะเป็นลุงลาเต้ไปได้ไงเล่า เหลือแต่หัวแบบนั้น งั้นใช่ไอ้ผู้ชายที่ใส่ชุดสีแดงและหัวแดงๆหรือเปล่า คุณน้าคาปูชิโน่ก็ไม่ใช่แฮะ สุดยอด นี่แสดงว่าเป็นฝีมือของนักทำเกมกระดานคนอื่น นักทำเกมกระดานคนนั้นคงมาท้าหมอผีเล่นเกม แล้วหมอผีก็คงแพ้ เลยถูกพาตัวไป ใช่ด้วย งั้นก็ช่วยอะไรไอ้นี่ไม่ได้แล้วแหละ ต้องเอาเกลือยัดปากอย่างเดียว ขอเชิญดวงวิญญาณซอมบี้ตัวนี้กลับเข้าร่าง เอาละทีนี้ก็เอาเกลือยัดปากมัน ไปสู่สุคตินะครับ ขอบใจ เรียบร้อย แล้วทำไมมึงยิ้มแบบนั้นวะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีนักทำเกมกระดานอีกคน แถมยังเปิดประตูมิติได้ด้วย เอาไว้ไปลองถามลุงลาเต้ไหมล่ะ ไม่แน่ ไอ้เจ้านี่อาจจะเป็นเอ็กเพรสโซ่ แต่ลุงลาเต้บอกว่าเอ็กเพรสโซ่อยู่อเมริกานะ แต่ว่าไอ้เจ้านี่มันสามารถเปิดประตูมิติได้เลยนะเว้ย มันไปได้ทุกที่ของ7อนามิติ อยากรู้จังว่าเจ้านั่นทำเกมแบบไหน โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ช่อง Picnic Cartoon เปิดให้สั่งจองเสื้อแล้วนะครับ มีลายน่ารักน่ารักของตัวละครหลักทั้ง 4 ตัว เนื้อผ้านุ่มใส่สบาย มีตั้งแต่ไซส์เด็กถึงไซส์ผู้ใหญ่ สั่งได้เลยที่ลิงก์ใต้คำอธิบาย หรือคอมเมนต์ปักหมุด หากอยากดูผีถ้วยแก้วตอนอื่นๆ กดด้านซ้าย หรืออยากดูการ์ตูนซีรีส์อื่นๆ กดด้านขวา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น